ขอกล่าวสวัสดี เพื่อนๆนะน้องๆแล้วก็ ผู้ที่ ได้ร่วม ศึกษาเรียนรู้ไปกับพระสมเด็จวัดระฆังของลุงลพบุรีนะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบเอาพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะ ที่ลุงลพบุรีได้ดูตรวจสอบด้วยกล้องขนาด 12x แล้วฮะเราตรวจสอบมวลสารความเก่าความแห้ง นะ แล้วก็ พิมพ์นะฮะ ทุกอย่าง เห็นว่าถูกต้องจึงได้นำมาทำ คลิปให้ เพื่อนๆและ แฟน FC ของลุงลพบุรีได้ร่วมกันศึกษาและชมนะฮะ สำหรับพระพิมพ์ไกเซอร์องค์นี้ฮะเนื้อมวลสารนะฮะก็จะเหมือนกับ สมเด็จวัดระฆังที่ลุงลพบุรีได้ทำคลิปไปแล้วนะฮะ 2-3 คลิป เราจะเห็นว่าเนื้อเหมือนกันนะเขาเรียกว่า เนื้อขาวอมเหลืองนะเนื้อขาวอมเหลือง ดูแล้วก็จะเป็นลักษณะ เนื้อแบบ ทุกท่านนะหรือพิมพ์นิยมที่เขาเล่นกันนะเป็นเนื้อลักษณะนี้เขาเรียกว่า เนื้อข้าวกล้วยนะแล้วก็ปูนเปลือกหอยนะ แล้วก็ผงเกสร <coughs> ขอโทษครับ และการตรวจสอบเบื้องต้นของลุงลพบุรีนะก็จะเห็นมวลสารนะเศษพระซุ้มกอนะหรือว่าผงสีน้ำตาล แล้วก็ผงสีดำคือผงพวกผงถ่านดำนะ แล้วก็เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงแล้วก็ผงสีเขียวนะแล้วก็กรวดหรือว่าเม็ดพระธาตุเล็กๆนะ และผงพุทธคุณของท่านก็คืออิทิเจตีนิสิงเหปธรรมังมหาราชแล้วก็ ผงวิเศษหรือผงพุทธคุณสีขาวนั่นเองนะ ทุกอย่างมีในองค์พระองค์นี้นะที่ลุงลพบุรีได้ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วนะเห็นว่า ถูกต้องและการหดเหี่ยวแห้งนะท่านก็จะเห็นค่อนข้างจะชัดเจนว่าการยุบยับย่นหดเหี่ยวนะ ก็เหมือนกับคลิป 2-3 คลิปที่แล้วมาที่ลุงลพบุรีได้ทำ คลิปออกไปให้ท่านได้ศึกษาและเรียนรู้นะฮะ ไม่ว่าเป็นสมเด็จ พิมพ์ ปกโพนะหรือเม็ดโพที่ลุงลพบุรีได้ทำไปนะเขาเรียกว่าเนื้อขาวอมเหลืองแกล่งเป็นมันนะ เนี่ยเนื้อเดียวกันฮะ องค์นี้นะก็เป็นเนื้อที่ ทุกคนแสวงหานะ แสวงหาอยากได้อยากไว้ครอบครองนะ คือเขาเรียกว่าเนื้อนี้นะ นี่เราก็จะเห็นว่าการหดเหี่ยวยุบยับย่นและแตกรันนะ กระเทาะระเบิดบ้างนิดๆหน่อยๆนะ ที่บริเวณหน้าอกนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ พระอายุ 150 ปีขึ้นนะ เราก็จะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะ เราก็จะเห็นผงมวลสารสีเขียวนะ ผงสีน้ำตาล ผงสีดำ และผงสีขาวเป็นเม็ดๆนะ เนี่ย แล้วก็คราบน้ำปูนน้ำว่าน หรือว่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะ ออกเป็นสีน้ำตาลนะ อยู่ตรงขอบของซุ้ม หรือว่าตรงระหว่างองค์พระขอบซุ้มเห็นไหม เราก็จะเห็นชัดเจนนะ แล้วก็ด้านบนเห็นนะ ตรงเศียรศีรษะ คราบน้ำปูนน้ำว่านหรือน้ำมันตังอิ้วที่ออกมานะ เห็นนะ แล้วเราก็จะเห็นผงสีเขียวเห็นนะ ในช่องระหว่างองค์พระกับขอบซุ้มเห็นนะ ที่ฝังตัวอยู่ในเนื้อองค์พระนะฮะ แล้วก็ที่บริเวณขอบซุ้มแล้วก็จะเห็นยุบยับย่นและแตกรันนะ อันนี้คือลักษณะพระที่ได้อายุและถูกต้อง การหดเหี่ยวแห้งนะ เป็นเรื่องปกติของพระอายุ 150 ปีขึ้นนะ เห็นนะ เราก็จะเห็นท่านอยู่บนฐานสิงห์นะ สี่เหลี่ยมคางหมูล่างฐานสิงห์ต่อไปก็เป็นฐานบัวนะ เนี่ยค่อนข้างจะสวยงาม เนื้อก็สวยงามฮะ ขาวอมเหลืองมันแกล่งมวลสารผุดโผล่หดเหี่ยวแห้งแล้วก็จะเห็นรอยแตกรันนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติฮะของพระที่มีอายุนะ แล้วก็จะเห็นขอบเส้นบังคับพิมพ์นะ เห็นไหม ที่บริเวณขอบด้านข้าง คราวนี้เราก็จะมาดูใต้ฐานนะ ใต้ฐานเราก็จะเห็นการแตกรันยุบยับย่นนะ เป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็มีคราบน้ำปูนน้ำว่านออกมา แล้วก็จะเห็นเศษพระซุ้มกอนะ สีน้ำตาลนะ ที่ผุดโผล่นะ ตรงหัวมุมเราก็จะนี่ฮะ แล้วก็จะเห็นผงสีเหลือง แล้วก็การยุบคราบน้ำปูนน้ำว่านที่ออกมาตรงแอ่งที่ยุบนะ เห็นไหม แล้วก็แห้งเป็นขุย เนี่ยคือลักษณะความเป็นธรรมชาติและสวยงามนะ ยุบยับย่นให้เราได้เห็น เหมือนกับคลิปที่เราแล้วมาที่ลุงลพบุรีได้ทำคลิปให้ท่านได้ดูนะ 2-3 คลิปนะ เหมือนกันนะ พระชุดนี้อยู่ในชุดเดียวกันนะ ไกเซอร์องค์นี้นะ เราก็จะเห็นเนี่ยผงสีเขียว ผงสีน้ำตาล ผงสีดำนะ เห็นนะบริเวณที่รอยตัดนะ นี่คือความเป็นจริงการหดเหี่ยวนะ แล้วก็คราบน้ำปูนน้ำว่านนะ หรือน้ำมันตังอิ้วนะ แล้วก็คราบลาดำนะ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติที่มองเห็นได้ตรวจสอบได้นะ พระแท้ๆที่องค์พระนะดูง่ายฮะพระแท้ถ้าเราดูเป็นนะเห็นนะการแตกกันลัน นะยุบยับย่น คราวนี้เราก็มาดูด้านหลังนะ อันนี้คือด้านหลังนะเห็นไหม เราก็จะเห็น การยุบเซ็ตตัวใช่ไหมแล้วก็จะเห็นผงสีน้ำตาลนะเนี่ย หรือเศษพระซุ้มกอนั่นเองนะเห็นนะอยู่ด้านหลังเป็นเม็ดสีแดงๆนะ ถ้าเห็นเม็ดสีดำๆนะ เม็ดสีแดงๆนี่คือเศษพระซุ้มกอนะแล้วก็ การยุบเป็นหลุมเป็นบ่อนะแล้วก็คราบ น้ำปูนน้ำว่านนะ แล้วก็รอยพรุนเขาเรียกรอยพรุน ของการแห้งยุบเซ็ตตัวลงนะแล้วก็รอยแตกนะ รอยแตกแล้วก็คราบ ของน้ำมันตังอิ้วหรือ คราบ ที่ ระเหิดออกมาจากองค์พระนะแล้วก็จะมาเคลือบอยู่บริเวณผิวนอกนะแล้วก็ จะเกิดแบบเขาเรียกว่าคราบลาดำหรือคราบน้ำมันตังอิ้วนั่นเองนะแห้ง พอแห้งไปพระอายุตั้ง100 กว่าปีนะมันก็จะเกิดการเปลี่ยนสีนะเขาเรียกเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็การยุบนะแห้งก็จะเป็นร่องรอยการยุบการแห้งนะ เป็นลักษณะธรรมชาติเนี่ยเหมือน ร่องน้ำไหลหรือเหมือนอะไรเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะมองเห็นไหมอันนี้คือลักษณะธรรมชาติแท้ๆที่มันเกิดที่องค์พระนะความเป็นจริง เห็นไหมและทุกอย่างสีสันวรรณะนะมันจะต้องกลืนกันทั้ง หน้าพระองค์พระแล้วก็ด้านหลังอะไรพวกนี้นะเห็นไหม ข้างเห็นไหมก็จะเป็น คราบราดำสีเดียวกันนะวรรณะเดียวกันเห็นไหม ทั้งซ้ายทั้งขวาก็เหมือนกันนะเนี่ยคือคราบน้ำปูนน้ำว่านนะสีเดียวกันวรรณะเดียวกัน แต่พระองค์นี้คงจะหงายอยู่นะเห็นไหม พอหงายมันก็ลงไปด้านล่างหมดกับด้านข้างใช่ไหมด้านข้างนี้มันก็จะไหลออกมาเนี่ยซึมออกมาก็กลายเป็นคราบราดำแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะฝั่งนี้นะ คราบราดำ หดแห้งเหี่ยวนะ ด้านหลังเนี่ยพระหงายอยู่เห็นไหม ก็จะออกมาเยอะเวลาพอแห้งอายุเป็นร้อยปีเข้าไปมันก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นคราบแบบนี้นะแล้วก็แห้งหดเหี่ยว แต่ด้านหน้านี่ฮะด้านหน้าคือพระหงายนะ แอ่งในองค์พระนะเห็นนะมันก็จะออกมาขังนะ เป็นคราบราดำเห็นนะ หน้าอกนี่สูงหน่อยนะมันก็จะไม่มีคราบแบบนี้สีน้ำตาลเพราะว่ามันอยู่ที่สูงใช่ไหม เนี่ยตรงนี้แอ่งเห็นนะแอ่งในซุ้มเห็นนะขอบซุ้มนอกเห็นนะ มันก็จะมีคราบ ที่ไหลเยิ้มลงไปบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็จะ กลายเป็นคราบแล้วกลายเป็นราดำแบบนี้นะที่เกาะ เพราะอายุ100 กว่าปีแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราได้เห็นนะว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะไม่ว่าซุ้มก็จะหดเหี่ยวนะ เห็นไหม ความแกร่งนะมวลสาร เนื้อ เป็นเนื้อข้าวกล้วยหอมจันทร์แล้วก็ ปูนเปลือกหอยนะรวมถึง ผงเกสรต่างๆนะดอกไม้บูชาพระอะไรพวกนั้นนะ แล้วก็ผงพุทธคุณของหลวงปู่ท่านมาใส่นะรวมถึง เราจะเห็นขอบเส้นบังคับพิมพ์นะมีให้เห็นนะสำหรับสมเด็จไกเซอร์องค์นี้นะ การหดเหี่ยวแห้งเห็นนะเนื้อแกร่ง เป็นมันนะ ด้านหน้าอกนี่สูงหน่อยก็ อาจจะแห้งแล้วก็เทาะไปเป็นหลุมเป็นบ่อมั่งนิดหน่อยก็ถือว่า เป็นเรื่องปกติครับพระอายุ150 ปีขึ้นแล้ว นะขาวๆตรงนี้นะ ขอบซุ้มล่างเราก็จะเห็นเป็น ผงพุทธคุณนะแล้วก็ผงสีเหลืองนะ อยู่ตรงฐานสิงห์ ก็ถือว่าสวยงามทุกอย่าง ครบครันทั้งหน้าทั้งหลัง ทั้งข้างมวลสารทุกอย่างเห็นทุกตัว รวมถึง เศษ พระซุ้มกอเห็นชัดนะผงสีเขียวเห็นชัด เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงเห็นชัดการหดเหี่ยว เห็นชัดนะ และความแกร่งนะหนึบนุ่ม ถือว่าสวยงามนะ สมเด็จไกเซอร์องค์นี้ ลุงลพบุรีได้ นำมาถ่ายทำคลิปเพื่อให้ทุกท่านได้ชมคลิปนี้และเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะพระองค์นี้ก็อยู่ในชุด 2-3 คลิปที่แล้วมานะเนื้อเดียวกัน มวลสารเดียวกัน ได้มาพร้อมกัน ถือว่าทุกอย่าง ออกเหมือนกับเป็นพระที่ออกมาจากชุดเดียวกันนะ ก็ ถือว่า ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้ของลุงลพบุรีนะก็ได้เรียนรู้ไปอีกแบบหนึ่งนะกับพระไกเซอร์นะ เป็นเนื้อมวลสาร นี่นะที่เขาแสวงหากันก็ลักษณะมวลสารเนื้อเป็นแบบนี้นะฮะ พระที่ เขาเล่นหากันแพงๆก็จะเป็นลักษณะเนื้อแบบนี้นะ เขาเรียกว่าเนื้อขาวอมเหลืองนะ แล้วก็เป็นเนื้อพวก เนื้อข้าวกล้วยนะแล้วก็ผงพุทธคุณ อะไรต่างๆที่มองเห็นได้ชัดเจนแบบนี้ถือว่าสุดยอดของ พระสมเด็จแล้วนะฮะ ใครได้ครอบครองถือว่า เป็น พระที่ค่อนข้างจะสวยงามนะ ที่ทุกคนนิยมอยากมีครอบครองอยากได้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะถ้า ทุกท่านเห็นว่ามีประโยชน์ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เรียนรู้ไปกับลุงลพบุรี ลุงลพบุรีก็ จะหาสิ่งที่ดีๆนะ ที่มีประโยชน์และดูแล้วเห็นว่ามันถูกต้องใช่ ก็จะนำมาทำคลิปให้ทุกท่านได้มีโอกาสเรียนรู้ไปกับลุงลพบุรีนะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ อีกครั้งนะ ถือว่าเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน กดติดตามด้วยนะ คลิปหน้าออกมาท่านก็จะได้ร่วมกันศึกษาไปกับลุงลพบุรี ลุงลพบุรีก็จะหาสิ่งที่ดีๆ และมีประโยชน์มาทำคลิปให้ท่านได้ร่วมเรียนรู้ไปกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ